สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะประจำวันพุธที่ 17 มกราคม 2567 ตามเวลาประเทศไทยซึ่งวันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการนะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ ยุโรปใส่ชื่อผู้นำฮามาสในบัญชีดำผู้ก่อการร้าย จีนเตือนฟิลิปปินส์อย่าเล่นกับไฟหลังยินดีประธานาธิบดีไต้หวันคนใหม่ทรัมป์คว้าชัยเลือกตั้งขั้นต้นรัฐไอโอวากำความได้เปรียบสู่สนามต่อไป เกาหลีเหนือลั่นล้มแผนรวมชาติกับเกาหลีใต้และประกาศเป็นศัตรูถาวร ระทึกเครื่องบินโคเรียนแอร์เฉี่ยวชนคาเธ่ย์แปซิฟิกที่ญี่ปุ่น ส่วนเสริมข่าววันนี้สัมภาษณ์ชาวรัฐไอโอวาสะท้อนมุมมองผู้ใช้สิทธิอเมริกันในการเลือกตั้งประธานาธิบดีและส่งท้ายกันด้วยสูงวัยอย่าง strong เมื่ออนามัยโลกเตือนคนเกษียณใช้ชีวิตถูกสุขลักษณะจะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสนะคะคุณรัตพล
ครับคุณผู้ชมครับสหภาพยุโรปหรือว่า EU นะครับเปิดเผยในวันอังคารว่าได้ใส่ชื่อยายาซินวาผู้นำกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาไว้ในบัญชีดำรายชื่อผู้ก่อการร้ายหลังจากเหตุการณ์กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม การตัดสินใจล่าสุดของ EU นั้นจะมีผลให้ซินวาถูกมาตรการลงโทษจากสหภาพยุโรปรวมถึงอายัดทรัพย์สินทั้งหมดของเขาในประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป 27 ประเทศและห้ามพลเมืองยุโรปทำธุรกรรมกับชายผู้นี้นะครับ ก่อนหน้านี้กลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์สามารถถูกสหภาพยุโรประบุชื่อไว้เป็นองค์กรก่อการร้ายแล้วเช่นกัน อิสราเอลนะครับ ซึ่งมีรัฐมนตรีต่างประเทศชื่ออิสราเอลคัตส์ได้แสดงความยินดีต่อท่าทีล่าสุดของ EU โดยระบุว่าเป็นผลมาจากความพยายามทางการทูตเพื่อตัดขาดทรัพยากรต่างๆของฮามาส เพื่อทำให้กลุ่มนี้เป็นองค์กรผิดกฎหมายและตัดการสนับสนุนของพวกเขา บอกด้วยนะครับว่าเราจะเดินหน้ากำจัดรากเหง้าของความชั่วร้ายต่อไปทั้งในกาซาและที่ไหนก็ตามที่พวกเขาโผล่หัวออกมา ทั้งนี้ไม่มีใครได้พบเห็นยายาซินวามาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมหลังการโจมตีใส่อิสราเอลซึ่งทางกองทัพอิสราเอลประกาศว่าซินวานั้นคือศพเดินได้ เมื่อปี 2015 สหรัฐใส่ชื่อชายผู้นี้ไว้ในบัญชีรายชื่อผู้ก่อการร้ายข้ามชาติที่สหรัฐต้องการตัวมากที่สุดเช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ด ดีอิฟผู้บัญชาการกองกำลังติดอาวุธฮามาสซึ่งเชื่อว่าเป็นอีก ผู้หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมครับคุณนิติการ
ค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะกาตาร์และฝรั่งเศสก็บรรลุข้อตกลงกับอิสราเอลและกลุ่มฮามาสในการจัดส่งความช่วยเหลือด้านการแพทย์อย่างเร่งด่วนให้กับตัวประกันอิสราเอล 45 ชีวิตในกาซาเพื่อแลกกับการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและด้านการแพทย์ให้แก่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่นะคะตามรายงานของรอยเตอร์ ทั้งกาตาร์และฝรั่งเศสระบุว่าความช่วยเหลือดังกล่าวนั้นจะมุ่งหน้าออกจากกาตาร์ไปยังอียิปต์ในวันพุธก่อนจะส่งไปยังกาซาผ่านด่านราฟาด้านสหรัฐระบุว่ามีความหวังค่ะที่การหารือที่มีกาตาร์เป็นตัวกลางในการเจรจานั้นอาจนำไปสู่การปล่อยตัวประกันจากฝั่งของฮามาสเพื่อแลกกับการหยุดยิงรอบใหม่นะคะโดยขณะนี้ยังมีตัวประกันมากกว่า100คนที่ได้รับการปล่อยตัวภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแต่ก็ยังมีตัวประกันราว132คนค่ะที่เชื่อว่าอยู่ในการควบคุมโดยกลุ่มฮามาสในกาซาค่ะคุณรัตพล
ครับอีกด้านหนึ่งนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนให้คำมั่นกับประธานาธิบดีของยูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ถึงการสนับสนุนยูเครนอย่างไม่ย่อหย่อนและยืนยันที่จะมุ่งมั่นทำงาน กับคณะของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐในการเดินหน้าส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนนะครับท่าทีของรัฐมนตรีบลิงเคนมีขึ้นระหว่างการหารือนอกรอบ กับที่ประชุม World Economic Forum นะครับที่ดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันอังคารโดยที่รัฐมนตรีบลิงเคนนั้นแสดงการสนับสนุนรัฐบาลกรุงเคียฟและประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ที่การประชุมนี้นะครับในช่วงเวลาที่ยูเครนกำลังเผชิญกับการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานและพลเรือนจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องฝ่ายผู้นำของยูเครนกล่าวขอบคุณสหรัฐนะครับบอกว่าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากสหรัฐรวมถึงการส่งระบบป้องกันทางอากาศที่เป็นส่วนสำคัญในการช่วยเหลือกองทัพยูเครนปกป้องตนเองจากการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธจากรัสเซียครับที่ผ่านมานะครับผู้นำและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนได้ขอความช่วยเหลือด้านทหารจากสหรัฐและพันธมิตรยุโรปในระหว่างที่งบช่วยเหลือรอบใหม่แก่ยูเครนของสหรัฐนั้นตอนนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ครับ
ค่ะขยับไปที่เอเชียนะคะเพราะว่าทางจีนนั้นเรียกตัวเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศจีนเข้าพบในวันอังคารค่ะเพื่อยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการจากกรณีที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นั้นมีข้อความแสดงความยินดีต่อประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันนะคะโดยประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ได้โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ X แสดงความยินดีต่อไลชิงเต๋อผู้สมัครจากพรรค DPP ของไต้หวันซึ่งได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อวันเสาร์และเป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันค่ะโดยได้ระบุว่าฟิลิปปินส์มุ่งหวังที่จะได้ทำงานร่วมกัน ที่ผ่านมาพรรค DPP สนับสนุนสถานะการปกครองตนเองอย่างอิสระของไต้หวันและต่อต้านการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนเหนือเกาะแห่งนี้นะคะ ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเหมาหนิงได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันอังคารว่า
马科斯总统的有关言论
ข้อความของประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ถือเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรง
严重违反一中原则和中菲建交公报，
ต่อคำมั่นของฟิลิปปินส์ว่าด้วยหลักการจีนเดียวและเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนค่ะ
严重违背菲方对中方所做的承诺，粗暴干涉中国内政。
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนยังเตือนฟิลิปปินส์ด้วยนะคะว่า
中方对此坚决反对，并于第一时间向菲方提出强烈。
อย่าเล่นกับไฟในประเด็นไต้หวันและหยุดการส่งสัญญาณผิดๆต่อกองกำลังอิสระแบ่งแยกดินแดนบนเกาะไต้หวันนะคะ
今天上午，农部总部召见菲律宾驻提出严重交涉，
และยังบอกให้ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์นั้น
督促菲方对责任标准。
อ่านหนังสือเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้เข้าใจถึงประเด็นนี้อย่างถ่องแท้และสามารถนำไปสู่ข้อสรุปอย่างถูกต้องได้ค่ะทั้งนี้ไต้หวันเริ่มการปกครองตนเองหลังสิ้นสุดสงครามกลางเมืองของจีนเมื่อปี
台湾地区选举结果。
1949 แต่จีนยังคงยืนยันว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนและจะใช้ทุกแนวทางที่มีเพื่อสามารถครอบครองเกาะไต้หวันได้อีกครั้งซึ่งรวมถึงการใช้กำลังด้วยค่ะคุณรัฐพล
ครับขยับมาที่เรื่องราวของเกาหลีนะครับผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนะครับคิมจองอึนก็ขอให้สภาแก้รัฐธรรมนูญนะครับโดยต้องการให้เกาหลีใต้นั้นเป็นศัตรูอย่างถาวรและต้องการที่จะสั่งทำลายสัญลักษณ์การรวมชาติทั้งหมดโดยสภารับลูกและยุบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการรวมชาติของสองเกาหลีด้วยนะครับสำนักข่าว ของเกาหลีเหนือ KCNA นะครับรายงานว่าผู้นำคิมกล่าวกับสมัชชาประชาชนสูงสุดซึ่งถือเป็นสภาตรายางของประเทศในวันจันทร์ให้แก้รัฐธรรมนูญสูงสุดของประเทศด้วยการอธิบายเกาหลีใต้ว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งและเป็นศัตรูโดยพื้นฐานอย่างถาวรไม่แปรเปลี่ยนนะครับ ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือยังแนะนำว่ารัฐธรรมนูญควรเขียนแผนในการยึดครองกำราบและทวงคืนเกาหลีใต้ในกรณีที่สงครามระหว่างสองเกาหลีปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คิมระบุว่าเกาหลีเหนือไม่ได้มีเจตนาที่จะเริ่มสงครามแต่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงการสู้รบเช่นกันในวันอังคารรัฐสภาประกาศว่าจะยุบองค์กรรัฐ2หน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องการรวมชาติและความร่วมมือทางเศรษฐกิจซึ่งรวมถึงหน่วยงานที่สนับสนุนให้ชาวเกาหลีใต้มาเยือนรีสอร์ทที่เขาคุมกังอันเป็นสถานที่ที่สองประเทศนั้นร่วมพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวนะครับนอกจากนั้นคุณอธิการ
ค่ะ
ผู้นำคิมยังสั่งให้ทำลายทุกสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการรวมชาติเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้และรวมถึงอนุสรณ์สถานการรวมประเทศในกรุงเปียงยางซึ่งใครเป็นผู้ริเริ่มใช่ไหม คุณพ่อของคิมจองอึนนั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งก็คือคิมจองอิลตอนนี้เนี่ยลูกชายบอกว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นอุจาดตาครับ ซุนยุกซอประธานาธิบดีเกาหลีใต้ตอบโต้ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารว่าท่าทีของคิมจองอึนคือการต่อต้านชาติและต่อต้านประวัติศาสตร์และหากเกาหลีเหนือโจมตีเกาหลีใต้ผู้ที่โจมตีจะถูกลงทัณฑ์อย่างหนักนะครับ โดยบอกว่าจะหนักกว่าหลายเท่าด้วยคาบสมุทรเกาหลีถูกแบ่งเป็นเกาหลีเหนือและใต้หลังสิ้นสุดการยึดครองของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เมื่อปี 2945 โดยสงครามระหว่างสองเกาหลีเริ่มต้นปี 1950 จบลง 3 ปีให้หลังด้วยสัญญาสงบศึกแต่ก็ไม่ได้มีการตกลงว่าสิ้นสุดสงครามอย่างเป็นทางการนะครับ ความสัมพันธ์ของสองชาติได้ย่ำแย่ลงไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากเกาหลีเหนือทดสอบยิงขีปนาวุธมากขึ้นและประกาศว่าจะขยายคลังอาวุธนิวเคลียร์ของตนครับ
ค่ะขยับกลับมาที่การเลือกตั้งสหรัฐกันบ้างนะคะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ก็คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นแบบคอคัสที่รัฐไอโอวานะคะเมื่อค่ำคืนวันจันทร์ซึ่งเป็นสนามเลือกตั้งแรกของพรรครีพับลิกันในการสรรหาผู้แทนพรรคเพื่อลงชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีเพื่อจะฟาดฟันกับโจไบเดนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะทรัมป์ได้รับคะแนนเสียงที่รัฐไอโอวาเกินกึ่งหนึ่งค่ะก็คือ 51% ส่วนคู่แข่งอีก2คนคือผู้ว่าการรัฐฟลอริดารอนเดอซันติสตามมาในอันดับ2นะคะที่
The big night is going to be in November
21% และ อดีตผู้ว่าการรัฐเซาท์แคโรไลนานิก กี้เฮลีย์ได้ไป
when we take back our country, and truly, we do make our country great again.
19% ขณะ เดียวกันวิเวกรามาชวามีผู้สมัครที่มีคะแนนตามมาเป็นอันดับ4ได้ไป 7.7% ที่ไอโอวานะคะเขาตัดสินใจถอนตัว จากการลงแข่งและประกาศสนับสนุนทรัมป์
I want to congratulate
เป็นตัวแทน
Ron and Nikki for having a
พรรครีพับลิ กันนะคะคุณรัตพล
good
หลังทราบผลการเลือก ตั้งค่ะทรัมป์
time together. They're all having a good time together.
กล่าวกับผู้สนับสนุนของเขาที่รัฐไอโอวาถึงชัยชนะครั้งนี้ว่าเป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อแล้วก็บอกด้วยว่าผู้คนต่างบอกว่าหากชัยชนะที่นี่ได้ถึง 12% ก็ถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่ยากจะทำได้แต่เราชนะมากกว่า2เท่าของตัวเลขนั้นนะคะ ชัยชนะที่รัฐไอโอวานะจะทำให้โดนัลด์ทรัมป์ได้จำนวนผู้แทนของพรรครีพับลิกันไป 20 คนค่ะขณะที่เดอซันติสและเฮลี่นั้นได้ผู้แทนไป 8 และ 7 คนตามลำดับโดยผู้ที่ได้เป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันในการลงชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนั้นจะต้องได้จำนวนผู้แทนทั้งหมดอย่างน้อย 1,215 คนต่อจากไอโอวานะคะบรรดาผู้สมัครของพรรครีพับลิกันก็จะมุ่งความสนใจไปที่นิวแฮมป์เชอร์ค่ะที่จะมีการเลือกตั้งขั้นต้นในสัปดาห์หน้าตามด้วยเซาท์แคโรไลนาในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะคุณรัตพลคะ
ครับในเรื่องนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่อยากจะมาขยายกันต่อนะเพราะว่าอย่างที่คุณนิติการเล่าไปศึกเลือกตั้งที่ไอโอวาเนี่ยเป็นการเปิดฉากกระบวนการการเลือกตั้งภายในพรรครีพับลิกันเพื่อที่จะคัดตัวแทนของตนไปแข่งช่วงปลายปีเป็นประธานาธิบดีกับตัวแทนของเดโมแครตนะ
ค่ะ
recap ผลการเลือกตั้งนะครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย คนเดียวเนี่ยได้เกินกึ่งหนึ่งของผู้ที่เป็นชาวรีพับลิกันที่ไปลงคะแนนเสียงแบบ
ค่ะ
caucus นะครับตามมาด้วยรอนเดซันติสนะครับเป็นผู้ว่าการรัฐฟลอริดาแล้วก็นิกกี้เฮลลี่ส่วนอันดับ4เป็นนักธุรกิจนะครับ
ค่ะ
คุณรามาชวามีนะครับได้ไปไม่ถึง 10% นะ
อืม
ต่อมาก็คือถอนตัวจากการเลือกตั้งแล้วก็กล่าวสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมผู้สื่อข่าว VOA ก็ได้ไปทำข่าวภาคสนามในรัฐไอโอวาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์ชาวริพับลิกันที่ไปลงคะแนนแบบคอคัสคนเหล่านี้เนี่ยได้สะท้อนมุมมองเรื่องการเมืองของพวกเขาที่หลากหลายนะครับ ที่สำคัญฮะอากาศที่หนาวเย็นนะดูภาพ
อืม
หายใจออกมาเนี่ยเป็นไอเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถทำให้คนเหล่านี้เนี่ย
I'm excited, very excited.
ย่อท้อในการออกมาลงคะแนนเสียงนะครับอย่างเช่นคุณซากามอร์นะครับก็เดินทางมาใช้สิทธิ์ครั้งนี้นะครับมาฟังเสียงของเธอกันสักนิดหนึ่งครับ
I'm excited, very excited. It's my first time. I hope
ครับคุณมอบอกว่าเธอนั้นรู้สึกตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเธอนะครับเธอนั้นมีพื้นเพมาจากประเทศสาธารณรัฐเช็กคุณผู้ชมและต่อมาเนี่ยมาอยู่ที่เมืองอินเดียโนลาของรัฐไอโอวานี่เองแล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ที่ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะครับเธอบอกนะครับว่าฉันชอบนโยบายของเขามากๆช่วงรัฐบาล
ค่ะ
I'm excited, very excited.
ของทรัมป์ทุกอย่างมันดีมาก
It's my first time.
ไม่มีสงครามเศรษฐกิจดีเยี่ยมและไม่มีการ เปิดพรมแดนที่ทำให้เธอกังวลครับ
I love his policy. Everything was great under Trump's administrations. No wars. Economy was great,
ครับการหาเสียงของอดีตประธานาธิบดี
and
โดนัลด์ทรัมป์ก็นำมาซึ่ง
there wasn't like
ความนิยม
open border.
และ
We want to thank the great
ผลของคะแนนของเขา ก็เป็นที่แจ้งประจักษ์นะครับว่าชนะเหนือคู่แข่งในระดับที่สูงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวคุณผู้ชม
people of Iowa. Thank you. We love you all.
อีกคนหนึ่งนะครับแจนกูดชาวไอโอวา จากเมืองแอนเคนนีนะครับบอ
We want to come together,
กว่า
whether it's Republican or Democrat or liberal or conservative.
เห็นว่ามีคนออกมา ใช้สิทธิ์มากเลยทีเดียวนะ
It would be so nice if we could
และบอกว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่ตั้งใจจะมาโหวตอย่างเต็มที่แม้ว่าจะพบว่ามีผู้สูงอายุบางท่านนั้นเลือกที่จะไม่ออกมาใช้สิทธิ์เพราะว่าถนนลื่นคุณผู้ชม
come together and speak out.
อืม
จากการที่หิมะและน้ำแข็งนั้นตกลงมาหนักครับ
I would say this is a pretty good turnout.
คุณกู๊ดนะฮะบอกว่าเธอนั้นสนับสนุนรอนเดซานติสแล้ว ก็บอกว่าเรา
And I think the people that were absolutely determined
ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งคอ คัสตามที่เรา
were going to be here.
เชื่อ
Some of I do know some folks that were older
ฉันคิดว่ารอนเดซานติ สคือสิ่งที่ฉัน
and they chose not to get out.
เชื่อแต่ก็ยังคง
If there was slick, come on in.
ชอบทรัมป์นะ และชอบในสิ่งที่เขาทำชอบในวิธีปฏิบัติของเขาแต่ว่าตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วน่าเสียดายนะครับที่เกิดความวุ่นวายตามมาสำหรับโดนัลด์ทรัมป์นั่นเป็นความคิดของคุณกู๊ดนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงสักนิดหนึ่งนะเป็นนักการเมืองคุณธิการ
ค่ะ อืม
อาซาฮัตชินสันนะครับเป็นหนึ่งในบรรดานักการเมืองริพับลิกันที่ได้คะแนนรั้งท้ายในการเลือกตั้งครั้งนี้ เขาก็ยังไม่
People don't like hard truth.
หยุดที่จะวิพากษ์วิจารณ์ทรัม ป์ครับ
And if they have an opinion on something and someone speaks against that opinion, yeah, they don't think as much of you. And so your negatives go up a little bit, but
ครับเขาบอกว่า คนนั้นไม่ค่อยอยากจะ ฟังความจริงที่ทำใจยาก
I also have confidence that
เขาบอก ผมมั่นใจ
I've spoken in the right way.
ว่าผมพูด ออกไปในสิ่งที่ถูกต้อง
I've spoken as a gentleman. I've spoken what I believe.
แล้วก็ พูดออกไปในทางที่ถูกต้อง
And
ไปในทางที่เป็น
that in the end is what is important.
สุภาพบุรุษ นะ บอกว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นมีความสำคัญเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่พูดก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวเขานะครับสำหรับพรรคเดโมแครตนะฮะ มีการเลือกตั้งคอคัสก็คือเลือกตั้งขั้นต้นแบบหนึ่งในรัฐไอโอวาเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นการลงคะแนนทางไปรษณีย์คุณผู้ชมต่างจากการที่ต้องไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของชาวริพับลิกันนะครับคาดว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะชนะการเลือกตั้งขั้นต้นของเดโมแครตการเลือกตั้งครั้งใหญ่ลำดับถัดไปของเดโมแครตก็จะเกิดขึ้นที่รัฐเซาท์แคโรไลนาในเดือนกุมภาพันธ์นะครับท่ามกลางเสียงวิจารณ์คุณธิการว่า2รัฐแรกก็คือไอโอวาแล้วก็นิวแฮมป์เชียร์เนี่ยไม่ใหญ่พอแล้วก็ไม่ได้มีความหลากหลายพอสำหรับชาวเดโมแครตที่จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับแต่ก็มีผู้วิพากษ์วิจารณ์นะว่าคิดแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนักนะครับโดยในเรื่องนี้นะฮะผู้ว่าการรัฐไอโอวาแห่งพรรครีพับลิกันนะครับเทอร์รี่แบรนสเตดไม่เห็นด้วยครับ
ค่ะ
The system that we have, the Iowa caucuses followed by the New Hampshire primary, means that real people in the caucus state
เขาบอ กว่าตามระบบที่เรามีผู้คนในรัฐที่จัดคอคัส
of Iowa and the primary state of New Hampshire
และในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ที่จัดไพรมารีต่างมีสิทธิสะท้อน
have an important say in choosing who the leader of this country is going to be.
เสียงของพวก เขาเช่น กันแล้วก็เป็นเสียงที่สำคัญว่าใครจะเป็นผู้นำประเทศคนต่อไปจากนี้หลังจากไอโอวาคุณผู้ชม สนามการเลือกตั้งสำหรับชาวรีพับลิกันที่น่าจับตามองก็คือรัฐนิวแฮมป์เชียร์ที่กล่าวไปนะครับโดยจะมีการเลือกตั้งวันที่ 23 มกราคมนี้ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเข้มข้นตั้งแต่ต้นปีนะคะสำหรับศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้นะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะสามารถเข้าไปรับฟังหรือไปอ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งนะคะทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะติดตามเราผ่านทางช่องทางที่หลากหลายมากขึ้น Facebook Instagram X และ YouTube และเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะแต่อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ใน YouTube แล้วก็ follow ใน channel ต่างๆของ VOA Thai ได้ทุกช่องทางค่ะ ไปที่เหตุระทึกที่สายการบินโคเรียนแอร์นะคะเฉี่ยวชนเข้ากับเครื่องบินของสายการบินคาเทแปซิฟิกที่สนามบินนิวชิโตเซในฮอกไกโดเมื่อวันอังคารนะคะในช่วงที่มีกระแสลมรุนแรงตามการเปิดเผยของโคเรียนแอร์นะคะด้านสื่อของญี่ปุ่นรายงานว่าไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะโดยช่วงที่เกิดเหตุก็คือเครื่องบินโคเรียนแอร์นะคะเส้นทางจากกรุงโซลมีผู้โดยสารและลูกเรือ289ชีวิตบนนั้น แต่ว่าเครื่องบินอีกลำของคาเธ่ย์แปซิฟิกนั้นยังไม่ทราบจำนวนผู้โดยสารที่ชัดเจนในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนี้นะคะทางโฆษกสายการบินนิวชิโต ทางสนามบินนิวชิโตเซเปิดเผยว่าสายการบินได้รับแจ้งเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวในช่วงเย็นวันอังคารและทางสายการบินโคเรียนแอร์ก็เปิดเผยว่าเครื่องบินทั้งสองจอดอยู่ใกล้กันและจังหวะที่รถลากที่ช่วยลากเครื่องบินของโคเรียนแอร์กลับหลังไปนะคะเกิดลื่นเนื่องจากหิมะบนรันเวย์ก็เลยทำให้ปีกเข้าไปเฉี่ยวชนกันนั่นเองแต่ว่าหลังเกิดเหตุค่ะก็ทางสนามบินก็มีการสั่งยกเลิกเที่ยวบินทั้งในประเทศและระหว่างประเทศมากกว่า80เที่ยวเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายเมื่อวันอังคารนะคะ ตอนนี้ไปเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะคะคุณรัตพลก็
ครับ
แดงทั้งกระดานกันเลยทีเดียวนะคะดาวโจนส์ค่ะลบ
อืม
231.86 จุดนะคะที่ 37,361.12 จุด S&P ลบ 17.85 จุดที่ 4,765.98 จุด NASDAQ ลบ 28.41 จุดที่ 14,944.35 จุดราคาทองคำลบ 0.97% นะคะที่ 2,031 ดอลลาร์กับอีก 80 เซนต์ต่อออนซ์ส่วนค่าเงินบาทค่ะ1ดอลลาร์แลกได้35บาทกับอีก40สตางค์ค่ะ
ครับมาที่เรื่องราวที่เป็นประเด็นฮอตทั่วโลกเลยนะครับก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจคุณผู้ชม
ค่ะ
ประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงที่ การประชุม World Economic Forum ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยหน่วยงานที่มาเปิดเผยสถิติจากการศึกษานี่ก็คือองค์กร Oxfam นั่นเองนะครับที่การประชุม World Economic Forum ปี 2024 นะครับที่ดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นตอนนี้เนี่ยมีผลการศึกษาล่าสุดของ Oxfam ที่ประกาศออกมานะครับเตือนครับว่าความเหลื่อมล้ำที่ขยายวงมากขึ้นนะครับโดยบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกที่ร่ำรวยขึ้นเนี่ยยิ่งหนุนให้อภิมหาเศรษฐีของโลกเนี่ยร่ำรวยขึ้นแท่นเศรษฐีหลักล้านล้านดอลลาร์ภายใน10ปีจากนี้ด้วยนะครับนาบิล อาเมดจาก Oxfam อเมริกาเปิดเผยนะครับว่าบุคคลร่ำรวยที่สุดในโลก5คนนั้นมีความมั่งคั่งพุ่งสูงกว่าเท่าตัวในช่วง10ปีนี้นะครับระหว่างที่ผู้คนเกือบ 5,000 ล้านคนต้องยากจนลงซึ่งหากความเหลื่อมล้ำยังคงระดับนี้ต่อไปโลกจะได้เห็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินเกิน1ล้านล้านดอลลาร์รายแรกของโลกในทศวรรษนี้ขณะที่ต้องใช้เวลาอีก200ปีเพื่อหาความยุติความยากจนทั่วโลกได้นะครับ รายงานของ Oxfam ยังระบุด้วยว่าเศรษฐกิจโลกเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความเหลื่อมล้ำที่ขยายวงกว้างขึ้นหลังจากภาวะการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัสเกิดสงครามเกิดวิกฤตค่าครองชีพและภาวะโลกร้อนซึ่งแต่ละวิกฤตได้นำไปสู่ความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นนะโดยกลุ่มที่ร่ำรวยสุดขีดนั้นใช้อำนาจที่ตนมีในการเพิ่มความมั่งคั่งของตนเองแม้ว่าจะพยายามแก้ต่างว่าบริษัทนั้นได้สร้างรายได้ให้กับผู้คนก็ตามนะครับทั้งนี้เวที World Economic Forum ปี 2024 ถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศของสงครามยูเครนและในตะวันออกกลางนะครับ และการประชุมนี้จะหารือถึงประเด็นเศรษฐกิจที่สำคัญ ทั้งภาระหนี้สินโลก อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ประกอบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆทั่วโลก รวมทั้งความ คืบคลานเข้ามาของระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI อีกด้วยครับ
ก็เป็นการพูดคุยกันหลายประเด็นนะคะแต่ว่าก็เป็นตัวชี้วัดนะว่าภาวะรวยกระจุกจนกระจายเนี่ยก็เป็นภัยที่เกิดขึ้นในสังคมโลกปัจจุบันนี้
แบบทวีคูณเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะเอาละค่ะมาปิดท้ายช่วงนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยรู้สึกว่าจะหมุนแกนกลางก็คือ Taylor Swift นะคุณรัตพล
ครับ
เพราะว่าบรรดาเหล่า Swiftie นะคะที่เป็นชื่อเรียกของบรรดาแฟนๆของ Taylor Swift นะคะศิลปินและนักแต่งเพลงหญิงชื่อดังระดับโลกเนี่ยปรากฏว่าเป็นตัวขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวในยุโรปในช่วงที่แฟนๆศิลปินดังเนี่ยจัดคอนเสิร์ต World Tour นะคะเมื่อเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว โดยข้อมูลนี้มาจากบริษัทรับจองทริปท่องเที่ยวสเปน eDreams ค่ะซึ่งเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเมื่อวันอังคารนะคะบอกว่าความต้องการตั๋วเครื่องบินไปสต็อกโฮล์มเมื่อ 17-19 พฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น 6 เท่าตัวจากช่วงเดียวกันของปี 2022 ค่ะขณะที่ความต้องการตั๋วเครื่องบินของที่เดินทางมาวอร์ซอ เอดินบะระ ลิเวอร์พูล แล้วก็ที่ปารีสนะคะในวันที่จัดคอนเสิร์ตของ Taylor Swift เนี่ยพุ่งสูงขึ้นในระดับ 339% 176% 133% และ 108% ตามลำดับนะคะและยังบอกได้ว่าความต้องการตั๋วเครื่องบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยเพิ่มขึ้นในระดับสูงสุดคาดว่าน่าจะมาจาก Swiftie ชาวอเมริกันที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาชมคอนเสิร์ตของ Swift ในยุโรปโดย 5 เมืองที่มีระดับการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็คือซูริก ลียง มิลาน อัมสเตอร์ดัม เวียนนา และมาดริดนะคะแล้วก็รูปแบบของอิทธิพลจาก Taylor Swift ทั้งในแวดวงดนตรีแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจในฝากฝั่งยุโรปเนี่ยเกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่ดูจะคล้ายๆกันอย่างที่เกิดขึ้นในสหรัฐเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันนะคะน่าติดตามว่าเธอเนี่ยจะผลักดันเศรษฐกิจในพื้นที่ไหนในโลกได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
Voice of America, VOA, Washington.
ไปที่เรื่องราวของสุขภาพกันบ้างนะคะปัจจุบันผู้สูงอายุในยุโรปเนี่ยเริ่มมีจำนวนมากกว่าคนหนุ่มสาวซะแล้วทำให้ทางองค์การอนามัยโลกนะคะออกคำเตือนว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะหันมาใช้ชีวิตแบบถูกสุขลักษณะกันมากขึ้นและยังคาดการณ์ด้วยนะคะว่าประเทศต่างๆอาจจะได้รับแรงกดดันมากขึ้นจากปัญหาเรื่องของอาการเจ็บป่วยเรื้อรังถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นค่ะซึ่งคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายงานของ AP เกี่ยวกับเรื่องนี้มาถ่ายทอดเสนอค่ะ
รายงานฉบับใหม่จากองค์การอนามัยโลก พยายามรณรงค์ให้ชาวยุโรปใช้ชีวิตแบบถูกสุขลักษณะ โดยแนะนำให้รับประทานอาหารที่ทำจากผลิตภัณฑ์ที่สดใหม่ โดยไม่ต้องเติมน้ำตาล ไขมันและเกลือ อีกทั้งยังแนะนำให้ออกกำลังกายเพื่อป้องกันอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง ที่เกิดจากการเป็นโรคอ้วนอีกด้วยค่ะ องค์การอนามัยโลกระบุถึงต้นตอของปัญหาสุขภาพที่ย่ำแย่ในหมู่คนชรา ซึ่งก็คือการขาดการออกกำลังกาย และการบริโภคอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเกินไปนั่นเองนะคะ ข้อมูลสถิติจากสหประชาชาติชี้ให้เห็นว่า ผู้สูงวัยในยุโรปที่เข้าสู่วัยเกษียณ โดยมีอายุเฉลี่ยประมาณ 65 ปี ก็จะมีจำนวนแซงหน้าผู้ที่มีอายุ 15 ปีแล้ว และมีคำเตือนว่าประชากรสูงอายุที่มีจำนวนมากขึ้นนั้น จะต้องเผชิญกับปัญหาทางสังคม การเงินและสุขภาพ ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกรณรงค์ให้ประเทศต่างๆ ให้ความสำคัญกับการเป็นผู้สูงวัยที่มีสุขภาพดี โดยชี้ว่าการที่อายุมากขึ้นนั้น ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่นมะเร็ง เบาหวาน และภาวะสมองเสื่อม หากมีการเตรียมรากฐานสำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนค่ะ รายงานของ OECD ที่เผยแพร่ไปเมื่อต้นปีนี้ แสดงให้เห็นถึงจำนวนเงินที่ยุโรปต้องสูญเสียไปในเรื่องของปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการไม่ออกกำลังกาย และมีการคาดการณ์ว่าอาจสามารถประหยัดเงินได้ปีละ 8,000 ล้านยูโร หากผู้คนออกกำลังกายกันมากขึ้น และปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกในเรื่องของระดับการออกกำลังกาย และนี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการลงทุนในการออกกำลังกายและใช้ชีวิตอย่างถูกสุขลักษณะจะช่วยประหยัดค่าหมอค่ายาได้ค่ะ ตามรายงานขององค์การอนามัยโลกในยุโรป แนะนำให้ผู้สูงวัยสุขภาพดีที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป ออกกำลังกายแบบแอโรบิกระดับปานกลางเป็นเวลาอย่างน้อย 2 ชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นการเดินเร็วก็ได้นะคะ ส่วนผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงกว่าควรออกกำลังกายแบบหนักๆ เป็นเวลา 75 นาทีต่อสัปดาห์ เช่นว่ายน้ำหรือวิ่งจ็อกกิ้งค่ะ ขณะเดียวกันรายงานยังชี้ด้วยว่า เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้สูงอายุจะต้องออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วันเพื่อให้สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีขึ้น และป้องกันการหกล้ม และสำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง ควรออกกำลังกายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ องค์การอนามัยโลกเผยว่า 90% ของการเสียชีวิตในยุโรปเกิดจากอาการเจ็บป่วยที่ไม่ใช่โรคติดต่อ นอกจากนี้ราว 85% ของผู้พิการก็เกิดจากสาเหตุเดียวกัน สำหรับปัจจัยเสี่ยงของโรคที่ไม่ติดต่อนี้ ได้แก่การไม่ออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ ดังนั้นหากสามารถรณรงค์ให้ประเทศต่างๆ ส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพ และลดระยะเวลาที่ต้องทนทุกข์อยู่กับความทุพพลภาพ เนื่องจากอาการเจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อ ก็จะช่วยให้ผู้คนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามแม้จะมีการส่งเสริมให้มีการควบคุมดูแลสุขภาพของตนเอง แต่องค์การอนามัยโลกกล่าวว่าจำเป็นต้องมีนโยบายของรัฐบาลเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมนี้ค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณธัญพรค่ะมาส่งท้ายวันนี้ด้วยงานประกาศรางวัลเอมี่นะคะ ก็คึกคักขนาดไหนคะคุณรัฐพล
คึกคักนะครับ โดยซีรีส์นะครับที่ได้รับรางวัลเอมมี่สองเรื่องใหญ่ก็คือ Succession แล้วก็ The Bear นั้นได้รางวัลใหญ่ในเวทีการประกาศรางวัลเอมมี่ครั้งที่ 75 นะครับ โดยการประกาศเอมมี่จัดขึ้นที่ Peacock Theater ใน LA นะครับ เมื่อคืนวันที่ 15 มกราคม หลังจากที่ถูกเลื่อนมาถึง 4 เดือน เพราะว่ามีการหยุดงานประท้วงนะครับ Succession นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวผ่านช่อง HBO เล่าถึงการแย่งชิงอำนาจในอาณาจักรธุรกิจของสื่อ คว้ารางวัล 6 รางวัลที่งานนี้นะครับ รวมทั้งซีรีส์ดราม่ายอดเยี่ยม รางวัลนำหญิงดราม่ายอดเยี่ยมจากซาร่าสนุกดารานำชายดราม่ายอดเยี่ยมจากเคียรันคาลกินซึ่งก็คือน้องชายของแมคคาลีคาลกิน
ค่ะ
Home Alone นั่นเองนะและยังได้รับรางวัลดาราสมทบชายนะฮะสายดราม่าจากแมทธิวแม็กแฟเดนด้วยนะครับ ส่วน The Bear นะฮะซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รางวัลใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ครอบครัวแล้วก็ร้านอาหารที่ชีวิตต้องสู้นะครับ จากช่อง FX คว้าไปถึง 10 รางวัลนะครับ จากการฉายเพียงซีซั่นเดียวนะครับรวมทั้งรางวัลซีรีส์แนวตลกยอดเยี่ยม นอกจากนั้นยังได้จากดารานำเจอร์มี่ อัลเลนอีกด้วยนะครับ ขณะที่ควินตันบรันสตันนะครับสร้างประวัติศาสตร์เป็นสตรีผิวดำคนแรกในรอบกว่า 40 ปี ที่คว้ารางวัลดารานำหญิงแนวตลกยอดเยี่ยมจากซีรีส์ Abbott Elementary ที่ออกฉายทาง ABC นะครับ ที่ฮือฮาไม่แพ้กันก็คือดารานำชายและหญิง เชื้อสายเอเชียจากซีรีส์สั้น Beef ที่คว้ารางวัลดารานำแนวซีรีส์สั้นทั้งคู่จากสตีเฟนยูนและแอลลี่วองทั้งคู่เชื้อสายเอเชียครับ
ค่ะและที่จบไปคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
100 bị cáo trong vụ bạo động Đắk Lắk.